สนับสนุนช่องครับพาลิเซรั่มครับ ครบจบทุกปัญหาสิวลดความมันบนผิวบำรุงผิวกระจ่างใสครับฟื้นฟูสภาพผิวครับ สกัดจากธรรมชาติ บ่มีสารที่เป็นอันตรายครับมีอย.สนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์โทรข้างล่างครับช่วงนี้มีโปรครับ290แถมครีมกันแดดราคา190ครับ จากพาลิเซรั่มครับ สวัสดีครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ เมื่อนี้แนวทางประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ครับเมื่อวานนี้ก็เข้าตัวเน้นนี่ครับเข้า พิเศษนะครับเข้าหาหนึ่งครับ อาจารย์ก็บอกว่าหาหาพร้อมเด้อครับก็หาหนึ่งถ้าเบิ้ลก็หาหาหาหนึ่งหนึ่งครับ ก็มาครับมาบนล่างเลยครับเมื่อวานเนี่ย มาตามกันต่อครับเลขเด่นมือนี้ครับ78301ครับ78301ถ้าวิ่งรูดก็7กับ8ครับ ถ้าผู้ใดจับวินก็จับครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวเป็น7ครับ ครับแนวทาง2ตัวเจาะครับ78 73 70 71 83 80 81 85ครับ แนวทาง3ตัวครับ หรือว่าชุด3ตัวครับ378 310 038 731 388ครับ ถ้าเบิ้ลก็88ครับถ้าเบิ้ลมือนี่88ครับ ครับเน้นครับเน้น378ครับ37 38 78ครับ เน้น378ครับ37 38 78ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับก็เขา ตัวเน้นมาแบบยาวๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆครับขอบคุณ ผู้มีอุปการะคุณครับเมื่อวานนี้ก็ได้ค่ากาแฟครับขอบคุณหลายๆครับ ครับเป็นกำลังใจให้กันครับ คอมเมนต์มาทักมาทายกันครับ ถ้าสิสนับสนุนก็ตามข้างล่างนี่แหละครับ ขอบคุณครับ ครับผู้ใดมาเบิ่งมื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆครับ สวัสดีครับ